สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ อันจะเอาตัวอย่างของการแก้ไขงานแล้วก็การวิเคราะห์ pattern นะคะ ว่าก่อนที่เราจะแก้นะคะ เราจะต้องมอง pattern ยังไง เราจะต้องวิเคราะห์ยังไง เพื่อให้หลังจากที่เราแก้เสร็จแล้วเนี่ย งานไม่เสียทรง แล้วก็แก้ออกมานะคะ ใส่สวยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานของลูกค้านะคะ ที่อันได้แก้ไขให้เขาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เป็นเสื้อหน้าตาแบบนี้ อันนี้เขาก็จะเป็นไซส์เดียวกับอันเลยนะคะ นี่ทาบตัวอันก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้คือหลังแก้เสร็จค่ะ มันก็จะพอดีตัวแล้ว เพราะว่าเรานะคะ เก็บตามที่เขาค่ะต้องการแล้วก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะที่เขาแก้ไขไปก็คือ อ่า ปัญหาที่เขาเจอก่อน หนึ่งคือช่วงอกอะค่ะมันต่ำไป ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันโป๊นะคะ แบบก้มแบบนี้ไม่ได้ ใส่แล้วก็มันโป๊ เพราะว่าอกตรงนี้ค่ะ มัน มันลึก มันต่ำไปนะคะ แล้วก็ช่วงตรงนี้ค่ะ หน้าอกตรงนี้ความกว้างของขอบอกด้านบนตรงนี้ค่ะ มันกว้างไปตรงนี้นะคะ ใส่แล้วก็แบบก้มไม่ได้เลย ทั้งลึกแล้วก็ทั้งกว้าง นี่นะคะ หน้าตาของ pattern จะเป็นแบบนี้ก่อน เดี๋ยวดูโครงสร้างโดยรวมก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวอันนะคะจะให้ดูว่าเรานะคะจำเป็นจะต้องเลาะส่วนไหนบ้างนะคะ ที่มันติดกันกับส่วนที่เราจะแก้ อ่า โอเคนะ อ่ะ คือในการวิเคราะห์เบื้องต้นค่ะ เราดูก่อนว่า หนึ่ง เขาต้องการต้องการให้คอเนี่ยค่ะ จากของเดิมมันลึกใช่ไหมคะ ให้มันตื้นขึ้น เรานะคะจะต้องเก็บบ่าตรงนี้ค่ะขึ้น ตรงนี้นะคะ ช่วงของบ่าตรงนี้ค่ะ เก็บให้มันขึ้นไป เพื่อให้เสื้อนะคะ มันยกขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนของหน้าอกตรงนี้ค่ะ ที่มันกว้างอยู่นะคะ เราสามารถเก็บได้สองแบบ แต่เราจะต้องวิเคราะห์จากแพทเทิร์นก่อนว่าเราจะเก็บแบบไหน แบบที่หนึ่งค่ะ เก็บจากส่วนนี้ด้านตรงนี้นะคะ เข้าไป ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันจะมีแพทเทิร์นที่เป็นรอยต่อของตัวเสื้อ แล้วก็ส่วนที่เขาทำดีไซน์มาเป็นแบบ รอบรอบใต้อกตรงนี้ค่ะ เราก็เก็บตรงนี้เข้าตรงนี้นะคะ สองฝั่งเก็บเข้าไปเพื่อให้ตรงนี้ค่ะ มันถูกแบบ มันถูกแบบว่าชิด ชิดด้านข้างเข้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะแคบลง หรืออีกแบบนึงค่ะ เราสามารถเก็บตรงนี้ได้ นี่นะคะ เก็บจากขอบอกตรงนี้เข้าไป แต่เท่าที่ดูแล้วค่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเก็บจากตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้ทรงเต้าตรงนี้เสียนะคะ เพราะว่าเขาอะทำมาเป็นแบบโค้งตรงนี้ละ ถ้าเราเก็บเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้เสียทรงฉะนั้นค่ะ ก็จะเลือกเก็บจากด้านข้างนะคะ เพื่อทำให้ตรงช่วงนี้ค่ะ มันแคบลงเนาะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์แพทเทิร์นก่อน อ่ะ โอเค เราจะแก้เนี่ยอยู่ทั้งหมดสองจุดเนาะ อันนี้นะคะ เขาเอามาแก้อยู่สองตัว ทั้งสีขาว แล้วก็มีสีชมพูอีกตัวหนึ่งนี่นะคะ อันนี้อันก็ยังแก้ไขให้เขาไม่เสร็จนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว อันนี้ก็ผ่านไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จละ นะคะนี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเรานะคะจะต้องเลาะส่วนไหนบ้างเนาะ ใน ในจุดที่เราจะเก็บเนี่ย เพราะมันจะมีจุดที่มันเชื่อมต่อกันใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูนะ อันนี้อันวาดให้ดูแล้ว ว่าหน้าตาของตัวเสื้อนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะเก็บบ่าใช่ป่ะ เพื่อให้ตำแหน่งของคอเนี่ยค่ะ มันตื้นขึ้น เก็บจากบ่าตรงนี้นะคะ ลองดูค่ะส่วนประกอบของตรงบ่าตรงนี้ค่ะมันมีอะไรที่มันเชื่อมต่อกันบ้างถ้าเราเกิดถ้าเกิดว่าเราจะเก็บตรงบ่าตรงนี้ขึ้นนะคะมันมีจุดไหนที่เชื่อมต่อหนึ่งค่ะระบายต้องเลาะนะคะ ระบายค่ะต้องเลาะออก นะคะตรงส่วนนี้เลาะออกเลย ชืบอ่ะแล้วส่วนไหนคะที่มันติดกันแขนใช่ป่ะนี่แขนก็ติดฉะนั้นค่ะแขนเนี่ยก็ต้องเลาะออกนะคะ อ่ะเลาะออกไปเลยแล้วค่อยเย็บประกอบใหม่ แต่ว่าก่อนที่เราจะเลาะแขนนะคะออกทั้งสองข้างเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ชอล์กนะคะขีดด้านในแบบนี้ก่อนขีดไว้ด้านในเราจะได้รู้ว่าแขนข้างไหนมันคือข้างซ้ายหรือข้างขวานะคะมันจะได้ไม่สลับกันขีดด้านในเอาไว้ค่ะขีดแบบให้มันเห็นรอยชอล์กว่าโอเคแขนข้างนี้กับข้างนี้มันจะต้องมาต่อกันนะ ก่อนที่เราจะเลาะนะคะอ่าโอเคพอหลังจากที่เราค่ะเลาะในส่วนของระบายตรงนี้ออกเรียบร้อยเลาะส่วนของแขนเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะเราก็เก็บบ่าค่ะ เก็บบ่าตรงนี้ขึ้นไปนะคะ นี่เก็บบ่าตรงนี้เข้าไป โอ้ยชอล์กอันเอ้ยปากกาอันแป๊บนึงนะคะ อ่ะ อ่ะ ดูนะคะพอเราค่ะเก็บบ่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือ คอเนี่ยค่ะ มันสูงอยู่เห็นไหมคะเราจำเป็นจะต้องคว้านคอตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ คว้านคอให้มันต่ำลงมาตามขอบบ่าที่เราค่ะเก็บเข้าไปนะคะ นี่เราก็ต้องคว้านคอด้วยคอก็จะต่ำลงมาแล้ว แล้วก็จากนั้นค่ะพอเราค่ะเก็บบ่าเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะว่าวงแขนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่ทำการคว้านมันก็คือจะแคบใช่ไหมคะเพราะว่าจากของเดิมมันสูงขึ้นมาใช่ป่ะแล้วเราค่ะตัดลงมา พอตัดลงมาปุ๊บนะคะวงแขนตรงนี้มันก็จะแคบฉะนั้นเราก็จะเป็นจะต้องคว้านนะคะตรงนี้ ตรงนี้ค่ะเราเก็บเข้าเท่าไหร่เราคว้านลงมาเท่าๆกันนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดเราเก็บตรงนี้หนึ่งนิ้วเราก็คว้านตรงนี้ค่ะลงมาหนึ่งนิ้ว เพื่อให้วงแขนเนี่ยมันกว้างขึ้นนะคะ มันจะได้มันจะได้ไม่มีปัญหาว่าเอ่อพอหลังจากแก้เสร็จแล้วเนี่ยบ่าเก็บขึ้นเรียบร้อยแล้วคอเนี่ยค่ะใส่แล้วก็ไม่ลึกแล้วแต่ว่าวงแขนมันคับนะคะเดี๋ยวมันจะมาเจอปัญหาทีหลังอ่ะพอหลังจากที่เราหักคว้านวงแขนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเย็บเย็บตรงนี้ก่อนเนาะเย็บบ่าเสร็จแล้วคว้านวงแขนค่ะแล้วก็คว้านคอตรงนี้นะคะคว้านคอให้มันลึกลงมาค่ะเท่ากันกับขอบบ่าที่เราได้เก็บไปเพิ่มเติมเนาะแล้วก็จากนั้นค่ะโอเคเราตอบโจทย์แล้วเนาะสำหรับบ่าที่เขาใส่แล้ว มันมีปัญหาว่าคอมันลึกเราเก็บไปเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นค่ะส่วนของขอบอกตรงนี้ค่ะเนี่ยด้านบนเนี่ยมันกว้างใช่ป่ะ ก็ให้เราค่ะเลาะตรงนี้ออกนะคะ เลาะส่วนนี้ ที่เป็นขอบตรงนี้ค่ะเลาะลงมาประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อน นะคะพอเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็เก็บเข้าไปนะคะว่าเราจะเก็บเข้าเท่าไหร่ล่ะ โหแป๊บนึงนะคะ เนี่ยจังหวะพออัดคลิปเนี่ยอันก็ไม่ได้เอา ปากกาที่มันดีๆนะคะ มาใช้มันพอดีนะมันใกล้จะหมดละ นี่นะคะ เราก็เก็บอันนี้นะคะเข้าไป วัดออกมาก่อนว่าเท่าไหร่นะคะ เนี่ยวัดจากฝั่งนี้ วัดเท่าๆกัน วัดลงมาเลยค่ะว่าเท่าไหร่ แล้วก็จากนั้นก็คือ เย็บส่วนนี้นะคะ ให้มันติดกันกับขอบอกตรงนี้ นี่นะคะ พอหลังจากเย็บตรงนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราพงริมนะคะ ตรงนี้เนาะ พงริมข้างในค่ะ พงริมส่วนนี้ก่อน สองฝั่ง พอพงริมเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็มาเย็บส่วนของที่เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้นะคะ เอามาติด มันของเดิมมันจะมีลูกไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้ตรงเนี้ย เห็นไหม เราก็เอาลูกไม้ค่ะ เย็บประกอบกลับเข้าไปนะคะ พอเย็บประกอบลูกไม้ตรงนี้นะคะ คอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เย็บประกบแขนค่ะ เข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ แขนเนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหม ตรงลูกไม้เนี่ย ให้เย็บประกอบลูกไม้ก่อน เย็บลูกไม้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เย็บประกบแขนเข้าไปกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เป็นแขนเต๋อ เหมือนเดิม พอแขนเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็มาเย็บตรงนี้ค่ะ ขอบตรงนี้ค่ะ ก็พับทบนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บ นี่ค่ะ ขั้นตอนก็จะมีเพียงเท่านี้เลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวิเคราะห์ pattern แล้วก็แก้ไข pattern นะคะ แก้ไขตามที่ลูกค้าต้องการจะแก้ เขาเจอปัญหาตรงไหน แล้วก็แก้ตรงจุดนั้น แล้วก็ดู pattern เดิมว่า pattern ของตัวเสื้อของตัวชุดนะคะ เป็นแบบไหน แก้ตาม pattern ทรงจะได้ไม่เสียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการแก้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ pattern ก่อนแก้สำหรับเสื้อตัวนี้เนาะ แล้วก็แนวทางในการแก้ไข โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ ลองดูค่ะ